พรหมลิขิตบันดาลชะตา
นี่ ร้องเพลงอะไรอยู่เนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก แค่เชื่อในเรื่องพรหมลิขิตอ่ะ
อืมเอ้า
อ้าว สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่โลกบันเทิง
สวัสดีค่ะ
M Action
กับอิง
และ Ice ค่ะ
อยู่คนเดียว อยู่ลำพังว่าเว
This summer, experience the lives of two people for one day each year.
อืมเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก แค่ไอไปดูตัวอย่างของหนังเรื่อง One Day วันเดียววันนั้นว่าของเรา แล้วก็ภาพยนตร์ไทยเรื่อง Love Summer มาด้วยอ่ะ ก็เลยแบบอ่ะ
แหม หนังอะไรเนี่ยทำไออินได้ขนาดนี้ อย่างนี้เราต้องติดตามชมกันให้ดีเลยนะคะ แล้วตอนช่วงท้ายรายการ อย่าลืมเตรียมตัวลุ้นของรางวัลกันให้ดีนะคะ
ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดยิ่งใหญ่ เมื่อเอเลี่ยนบุกโจมตี ลอสแอนเจลิสคือฐานที่มั่นสุดท้าย World Invasion วันยึดโลก จำหน่ายแล้ววันนี้ วี ซี ดี ดี วี ดี และ Blu-ray โดย เอ็ม วี ดี
สำหรับช่วง Movie Cafe ในวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนังรักถึง สอง เรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเรื่องแรกก็คือ One Day วันเดียววันนั้นวันของเราค่ะ
แล้วเรื่องที่สองนะคะ ก็คือ Love Summer นั่นเองค่ะ เราไม่เสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
One Day วันเดียว วันนั้น วันของเรา ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สุดแหวว เล่าเรื่องราวของหนุ่มสาวที่พบกันในคืนฉลองรับปริญญา สิบห้ากรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เอมมาเติบโตจากครอบครัวชั้นล่าง ติดตามความเปลี่ยนแปลงของคนทั้งคู่ตลอด ยี่สิบ ปี ที่ทุกวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ทั้งสองจะต้องกลับมาเจอกัน ผ่านความรัก ผ่านความพลัดพราก ผ่านความสมหวัง ผ่านความล้มเหลว เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม เพราะความรักจะพุ่งสู่ดวงใจของคุณ เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์
อยู่คนเดียว อยู่ลำพังว่าเว
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่กองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Love Summer ค่ะ เรื่องนี้รับบทเป็นไข่มุกค่ะ ไข่มุกจะเป็นเหมือนแบบลูกสาวเจ้าของค่ายมวยค่ะ แล้วก็จะแบบบุคลิกจะค่อนข้างห้าวๆนิดนึง
ว่าเว อยากมีใครที่จริงใจว่า
สวัสดีครับ ผมธันวาสุริยจักรครับ ผมรับบทเป็นจอร์จครับ จอร์จเนี่ยจะเป็นเอ่อคนไทยแต่ว่าไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศที่อเมริกาครับ กลับมาเมืองไทยไปเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่สนิทวัยเด็ก แล้วก็พากันไปเที่ยว Full Moon Party ฮะ สามารถติดตามผมได้ใน M Action ครับ
ว้าว น่าดูทั้งสองเรื่องเลยค่ะเนี่ย แบบนี้พวกเราก็เลือกไม่ถูกเลยสิว่าจะไปดูเรื่องไหนก่อนดี
งั้นเราไม่ต้องเลือกหรอก เราก็ไปดูทั้งสองเรื่องเลย เพราะงั้นอิงกับไอซ์ไม่พลาด คุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะคะ
แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะคะสำหรับคำถามในช่วง M Reward วันนี้มีอยู่ว่า
Love Summer ได้ดาราสาวจากประเทศญี่ปุ่น ชื่ออะไรค่ะ
เอ็ม เอ หนึ่ง อา โอ อี
และ เอ็ม เอ สอง ยู อี ค่ะ
ถ้าทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ
ผู้โชคดีนะคะ รับไปเลยค่ะ ดี วี ดี หรือ วี ซี ดี จาก เอ็ม วี ดี ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคราวหน้า อิงและไอซ์จะนำภาพยนตร์ใหม่ ๆ อะไรมาอัปเดตกันอีกติดตามได้ในรายการ M Action ทางช่อง M Channel นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้ว เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Let's do it all night till we can't do it no more. Keep on rocking to the sound.